I'm I'm right. Oh อีกนับ1 two, 11 12 nine, thirteen, thirteen, 13 14 15, fourteen, fifteen 17, fifteen, seventeen thirteen, 18 19 20 Yay! Yeah. อันนี้ควายบัฟฟิลบัฟเฟิลพีกหมูและบิดคาวัวโก๊อดแกะอันนี้หมาม้าอันนี้น้องนายเบบี้อันนี้น้องนายเต๋เต๋น้องนายเต๋เต๋เออเตเต๋นี่มั้ยเตเต๋มานี่น้องนายเต๋เต๋ใช่ไหม ไหนพูดน้องนายตแต่สิน้องนายตแต๋พูดสินายตาแต่ป้าป้าค่ะป้ป้าค่ะได้โปรดได้โปรดจักรจีนจัีน้องนายเยอะเน้องนายเยอะๆน้องนายชอบน้อนายชอบน้องนายสาดิน้อนายาดิว